Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคมนะว่าชาวราศีตุลนั้น การงาน การเงิน ความรักนะคะรวมถึงดวงทั่วๆไปของชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครนะคะ แล้วก็ ตอบตามความเป็นจริงนะคะ ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะ เราจะเริ่มดูในส่วนของอดีต ปัจจุบัน อนาคต พร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีตุล แต่เราจะมาดูในส่วนของอดีตของชาวราศีตุลก่อนนะคะ ไพ่ใบแรก ห้าไม้ สิบถ้วย Queen of Swords Temperance และก็ไพ่ถ้วยนะคะที่มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินหันหลัง ให้กับสิ่งที่ตัวเองรักในขณะนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีตุลนั้นนะคุณ มีเรื่องขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะเป็นการทำงานแล้วไม่ลงรอยกันความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ตรงกันกับคุณนะคะทำให้คุณเกิดทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายๆนะในอดีตที่ผ่านมา ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่สิบถ้วย ที่แสดงว่าถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานมีครอบครัว มีลูกแล้วตอนนี้คือคุณมี ความสุขอยู่กับครอบครัวคุณดีคุณมีความพึงพอใจในคู่ของคุณคุณมีความสุขกับลูกของคุณในช่วงระยะเวลาอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นว่าถ้าชาวราศีตุลบางท่าน เคยมีคนที่แบบมีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนแล้วเข้ามาในชีวิตของชาวราศีตุลนั้น คุณก็ควรที่จะพิจารณาให้ดีๆว่าเขาคนนั้นมีแฟนหรือมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าที่เข้ามาพัวพันกับคุณในอดีตนะคะมันส่งผลมาถึงปัจจุบันของชาวราศีตุลด้วยนะ บางคนชาวราศีตุลก็ยังคบกันอยู่กับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนแล้วนะบางทีเขาก็อาจจะไม่บอกคุณตรงๆว่าเขามีครอบครัวแล้วเขามีแฟนแล้วนะ นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Swords นะคะที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีตุลเองนั้นในอดีต คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานมีความมั่นใจในตัวเองมากนะในการทำงานนะถึงแม้ว่าการทำงานของคุณจะมีอุปสรรคเล็กใหญ่แค่ไหนคุณก็ไม่เคยหวาดหวั่นกับอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณมี passion ในเรื่องของการทำงานสูงมีความรับผิดชอบสูงเช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณเป็นหัวหน้าหรือถ้าคุณเป็นฝ่ายอะไรก็ตามนะที่ควบคุมลูกน้องคุณจะควบคุมลูกน้องด้วยความมั่นใจและก็เด็ดเดี่ยวนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะ มีชาวราศีตุลไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศี ธนูนะคะ หรือ กำลังคบหาดูใจกับชาวราศีธนูอยู่ในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ ในอดีตนั้นคุณพยายามที่จะ balance จิตใจของคุณนะพยายามที่จะไม่หงุดหงิดนะคะ บางคนที่พยายามที่จะ move on มาจากสิ่งที่ทำให้ตัวเองเสียใจนะคะแต่ move on ยังไงมันก็กลับมาวนคิดกับเรื่องเดิมอยู่เหมือนเดิมนะมันเหมือน มันเหมือนน้ำที่เทใส่ถ้วย ถ้วยที่หนึ่งแล้วก็กลับมาเทใส่ถ้วยที่สองนะความรู้สึกมันก็ยังวนเวียนอยู่มันเหมือนยัง move on ยังไม่ค่อยได้นะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงอดีตที่ผ่านมานะแล้วมีชาวราศีตุลไม่น้อยนะคะมีการย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่นะบางคนอาจจะตกแต่งบ้านสร้างบ้านเสร็จแล้วย้ายเข้าบ้านใหม่อันนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ในอดีตที่ผ่านมา ต่อมาเป็นไพ่ถ้วยที่ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่หันหลังให้กับความรักในครั้งนี้นะความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะอาจจะเป็นไปได้ว่า เพราะเขาอาจจะเหนื่อยนะคะเขาเคยทุ่มเทความรักความหวังดีให้กับอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ฝ่ายหนึ่งไม่เคยมองเห็นคุณค่าความรักของเขาเลย นะคะ อาจจากแต่ก่อนเขาเคยทุ่มเทให้คุณเขาก็กลับมาโฟกัสตัวเองมากขึ้นกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะในมุมมองของเขาถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นคุณค่าของกันและกันนะฝ่ายหนึ่งก็พร้อมที่จะเดินออกไปจากจุดๆนั้นถึงแม้ว่าจะรักมากแค่ไหนก็ตามนะคะอันนี้เป็นความรู้สึกนะ ความรู้สึกที่มันชัดเจนเลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ต่อมาเราจะขอดูไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีตุลนะคะปัจจุบันชาวราศีตุลรู้สึกนึกคิดยังไงบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกในปัจจุบันของชาวราศีตุลนะคะ คุณได้ไพ่ The Lover ไพ่สิบเหรียญ หกเหรียญ Page of Cups และก็ไพ่ถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว จากที่เราได้ในอดีตแล้วก็ ปัจจุบันเราก็ยังได้ไพ่ใบนี้อยู่ หันหลังให้กับความสัมพันธ์นะ อ่า ถึงแม้ว่าในอดีตเขาจะหันหลังให้ในปัจจุบันเขาก็ยังหันหลังให้กับความสัมพันธ์อยู่นะคะ รู้สึกว่าความรักมันลดลงนะคะ เนื่องจากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมองไม่เห็นคุณค่าความรักของอีกฝ่ายหนึ่งที่มอบให้นะ รู้สึกว่าความรักมันก็เริ่มจะลดลงแล้วแหละนะ โอเค เรามาดูที่ไพ่ The Lover นะคะ ส่วนไพ่ The Lover ในปัจจุบันนี้ชาวราศีตุลนะ จากที่เห็นในไพ่ชัดเจนเลยมันเป็นความรักในรูปแบบของรักโลภโกรธหลงนะคะ มีกิเลสตัณหาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ และไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนด้วยนะ รู้สึกว่าชาวราศีตุลไม่น้อยเลยนะคะ ที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุน หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ แต่ ในความสัมพันธ์รักของคุณทั้งสองคนนั้นจะมีผู้ใหญ่นะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง ผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ที่มีอิทธิพลความรัก ครั้งนี้ของคุณทั้งสองคนนะคะ ที่ เอ่อเหมือนจะควบคุมความสัมพันธ์หรือความรัก ของคุณทั้งสองคนนะ ต่อมาเป็นไพ่สิบเหรียญนะ เป็นไพ่แห่งความโชคดีนะ เรียกได้ง่ายคือไพ่แห่งเศรษฐีนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้นะ รู้สึกว่าบางท่านชาวราศีตุลจะได้รับมรดก เนื่องจากว่าอาจจะเป็น ทรัพย์สินเงินทอง หรืออาจจะรวมเป็นอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไพ่เหรียญมันเป็นไพ่ของธาตุดินนะ เกี่ยวกับที่ดิน ที่นาไร่นาพืชสวนอะไรอย่างนี้นะ ของที่เป็นมรดกตกทอดอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ แล้วเป็นไปได้ว่าคุณจะมีโชคลาภมีดวงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่บางครั้งนะคะ สำหรับชาวราศีตุลที่ชอบเสี่ยงนะ ในช่วงนี้คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ มีความโชคดีในเรื่องการเงิน ต่อมาเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ สำหรับในช่วงนี้นะ ในช่วงปัจจุบันนะคะ ถ้ามีใครมาขอหยิบยืมเงินคุณนะคะ ขอให้ดูดีๆนะ ว่าเขาจะมีเกณฑ์ที่จะใช้หนี้คุณคืนได้หรือไม่นะ มันเหมือนว่าคุณให้เขายืมก็เหมือนให้เขาไปเฉยๆนะ มันทวงยากมาก นะคะ ถึงแทบจะไม่ได้เลยนะ ให้ยืมวันนี้อีกกี่ปีข้างหน้าเขาถึงจะคืน อันนี้ก็บอกไม่ได้ว่าอีกกี่ปีข้างหน้านะคะ งั้นถ้าพอหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะการที่จะให้ใครหยิบยืมเงิน หรือจะให้ใครกู้ยืมเงินนะ ขอให้ทำเอกสารสัญญาให้รัดกุมมากที่สุดนะคะ ต้องมีเอกสารสัญญานะ นะคะ มันจะเดือดร้อนคุณได้ง่ายๆถ้าไม่มีเอกสารสัญญา เพราะว่ามันจะ เป็นการให้ยืมโดยที่คุณให้เปล่าโดยซ้ำด้วยซ้ำไปนะ บางทีทวงยากมากนะคะ นะคะกฎหมายสมัยนี้คุ้มครองลูกหนี้ด้วย คุณต้องทำเอกสารสัญญาให้รัดกุมไว้มากที่สุด ถ้าคุณมีความจำเป็นที่จะช่วยเหลือใครคนใดคนหนึ่งก็ตามนะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะไม่ได้คืนนะ Page of Cup นะสำหรับไพ่ Page of Cup รู้สึกว่ามีใครแอบส่องแอบสืบนะ ส่องคุณทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะไม่ว่าจะ Facebook Instagram ไลน์ Twitter นะ blah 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 อะไรต่างๆ เท่าที่เขาจะ ส่องคุณได้นะคะ เขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวข่าวสารเกี่ยวกับตัวคุณนะสำหรับชาวราศีตุลนะ คนคนนี้มีบุคลิกที่แบบอาจจะร่าเริงนะ เขาเป็นคนสาย entertainment อาจจะเป็นคนที่ตลกมีอารมณ์ขันนะคะสำหรับบุคลิกของเขานะ ต่อมาเป็นไพ่ถ้วยที่ยังรู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งรักน้อยลง แล้วก็ ยังหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เขากลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองนะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ ที่กลับมาเห็นคุณค่าแล้วกลับมารักตัวเอง กลับมาโฟกัส เรื่องของตัวเองนะคะ ในเมื่อเคยทุ่มเทให้กับใครแล้วใครไม่เคยเห็นคุณค่านะคะ ก็พร้อมที่จะกลับมารักตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ โอเค เราจะไปดูในส่วนของอนาคตของชาวราศีตุลที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ในอนาคตไพ่ใบแรกคุณได้ Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะคะ เจ็ดดาบ ราชินีถือดาบ The Lover และก็ไพ่ The Chariot นะคะ โอเค คุณได้ไพ่ Major Arcana สี่ใบจากที่เปิด ห้าใบนะคะ เรามาดูที่ไพ่ใบแรกในอนาคตที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีสิงห์นะ มีชาวราศี ตุลนะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์ในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วในช่วงอนาคตนี้นะคุณจะมีบุคลิกเป็นคนที่อ่อนนอกแต่แข็งในมีความอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้คนนะโดยเฉพาะคนที่คุณรักนะ คุณจะแสดงความเอ็นดูความรักนะคะจากที่คุณเป็นคนที่อ่อนนอกและแข็งในเนาะคนภายนอกเห็นคุณอาจจะไม่ค่อยจะ เข้มแข็งเท่าไหร่คุณเป็นคนที่อ่อนนอกแต่ข้างในจิตใจลึกๆแล้วชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากนะ นะคะถึงแม้ว่าคุณจะภายนอกอาจจะดูอ่อนโยนนะคะ ต่อมาเป็นไพ่เจ็ดดาบนะที่แสดงว่ามีการลักลอบนะ จะมีใครแอบทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันอยู่ในขณะนี้นะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่พยายามที่จะทำอะไรลับหลังอีกฝ่ายหนึ่งนะคะรวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยนะ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการขโมยผลงานด้วยนะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่บางคนอาจจะลอก ผลงานของคุณเพื่อที่จะเอาหน้าอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะหรือเป็นไพ่แห่งการลักลอบแอบคบหาสัมพันธ์กันแบบลับๆนะคะ เป็นไพ่แห่งคนแบบกะล่อนปิ้นป้อนยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับไพ่ใบนี้นะเป็นบุคลิกของคนประมาณนั้นนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Swords นะคะมันแสดงถึงว่าตัวชาวราศีตุลเองนะ ในอนาคตนี้คุณจะเป็นคนที่ก็ยังจะมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานอยู่บ้างแต่จิตใจของคุณที่เข้มแข็งนะคะจากภายในคุณจะสามารถต่อสู้อุปสรรคผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะไม่ว่าผลงานหรือว่างานชิ้นนั้นมันจะหนักหนาแค่ไหนคุณ ทำในสิ่งที่ได้รับผิดชอบนั้นเต็มที่นะคะ เออถ้าคุณเป็นหัวหน้าคุณจะปกครองลูกน้องด้วยความแบบ เป็นหัวหน้าเป็นด่านหน้าที่เก่งมากนะนะคะแล้วก็ ลูกน้องบางคน ยกคุณเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลในการที่จะทำงานด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มี passion ในเรื่องของการทำงานสูงนะเป็นหัวหน้าที่ทุกคนยำเกรงนะคะมีมีความน่าเกรงขามว่างั้นเถอะนะสำหรับบุคคลที่เป็นเจ้านายคนนะเป็นหัวหน้าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาไพ่ The Lover นะเป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะ ขึ้นมาอีกแล้วนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะมันมีทั้งรักโลภโกรธหลงกิเลสตัณหานะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมีความเข้าใจกันดีนะคะในช่วงนี้นะคะ แต่มีผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะ ผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่มีอิทธิพลกับความสัมพันธ์รักของคุณสองคนในช่วงระยะเวลานี้นะเขามีอิทธิพลนะ กับความรักของคุณทั้งสองคน ต่อมาได้ไพ่ The Chariot นะเป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะคะ คุณมีความกระตือรือร้นนะแล้วคุณเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วบางทีคุณก็เป็นคนอารมณ์สองขั้วเหมือนมีสองบุคลิกในคนเดียวกันนะบางทีก็ดีดีดีจนดีจริงๆบางบางทีก็ร้ายร้ายจนน่าใจหายอ่ะนะคะสำหรับบุคลิกของคุณในช่วงอนาคตนี้นะคะก็ขอให้ระวังระวังในเรื่องของแบบ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะอาจจะหงุดหงิดง่ายนะคะ โอเคเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคมนี้ นะคะ ว่าไพ่สรุปจะว่าอย่างไรบ้างนะ The Hierophant The Empress และก็ไพ่แห่งประสบการณ์นะคะ เรามาดูที่ไพ่ The Hierophant นะคะเป็นไพ่ประจำราศีพฤษภ ในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้คุณได้จะได้เจอกับบุคคลที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณสองคนจะได้เจอกันด้วยความบังเอิญหรือได้เจอกันในเรื่องของทางด้านสายงานคุณไปทำบุญร่วมกัน อะไรแบบนี้นะ โดยโดยปกติแล้วชาวราศีตุลชอบทำบุญนะอาจจะเจอกันตามสถานที่ทำบุญกฐินสถานที่งานบวชงานพิธีอะไรต่างๆแบบนี้นะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ แล้วชาวราศีตุลบางท่านนะมีการไปขอ พรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ความรัก สมหวังขอให้ได้เจอคู่แท้นะคะอะไรประมาณนี้นะคะจึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะสำหรับชาวราศีตุล ต่อมาเป็นไพ่ The Empress นะคะ ไพ่ The Empress คือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นแม่สูงมีความเป็นพ่อสูงมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าสำหรับคนที่แต่งงานนะคะเรียบร้อยแล้วอยากจะมีลูกนะคะอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณนั้นจะมีการตั้งครรภ์นะคะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ไม้นะคะ ไพ่ไม้เจ็ดไม้เท้านะคะ รู้สึกว่าคุณนั้นก็ยังมีในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการทำงานนะ มีความลำบากในเรื่องของการทำงานอยู่นะ ถึงแม้ว่าบางทีคุณจะขยันขันแข็งแค่ไหนก็ตามนะ แต่คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานนะ ทุกอย่างไม่ว่างานจะเล็กใหญ่งานจะหนักงานจะหลากหลายลำบากแค่ไหนคุณสามารถผ่านมันไปได้ เพราะว่า คุณมีความ อดทนและก็มีความเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในเรื่องการทำงานดีกว่าเนาะนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็เป็นประมาณว่ามีประสบการณ์ในเรื่องความรักเจ็บแล้วไม่ค่อยจำนะประมาณนั้น โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอมอบพลังงานบวกให้กับชาวราศีตุลนะคะเพื่อเป็นกำลังใจและ พลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เพื่อเป็นคำเตือนนะอย่าเก็บเอามาใส่ใจนะ สำหรับวันนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่ลืมการแจ้งเตือนจะได้มีเสียงกระดิ่งเกิดขึ้นเวลาที่ เราโพสต์คลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม วันนี้สวัสดีค่ะ